สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมเป็นเหรียญเสมาจุฬามณี หลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็นเนื้อทองคำปะฉลุฝังเพชรนะครับ ลงยาสีแดงนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนการจัดสร้างเพียง สามสิบสอง องค์บนโลกใบนี้เท่านั้นนะครับ องค์นี้หมายเลข สิบห้า นะครับ รุ่นจุฬามณีหลวงปู่ได้บอกคนขับรถของหลวงปู่ให้หามาห้อยคอ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านทำไว้ให้ดีแล้ว รุ่นจุฬามณีเป็นรุ่นไหว้ครูรุ่นแรกของธรรมอุทยาน เป็นเหรียญเสมารุ่นแรกของธรรมอุทยาน และปลุกเสกใต้รูปเหมือนหลวงปู่รุ่นแรกของธรรมอุทยาน ที่มาของรุ่นจุฬามณี ผู้สร้างเล่าว่าพอเดินทางไปธรรมอุทยาน นั่งลงกราบหลวงปู่ หลวงปู่หยิบกระดาษกับปากกา เขียนยันพระคาถาและตั้งชื่อรุ่นให้ โดยที่ไม่ได้ขอท่าน หลวงปู่ท่านเมตตาเขียนยันให้ ตั้งชื่อรุ่นให้ หลวงปู่ ตั้งชื่อรุ่นว่าจุฬามณี ท่านว่าตั้งไว้สูงๆโลดนะครับ นี่ครับ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปทรงเสมานะครับ ด้านหน้านี่ก็จะปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิแบบเต็มองค์นะครับ ก็จะฝังเพชรตรงนี้นะครับ ตรงสังคตินะครับ ลงยาสีแดงนะครับ แล้วก็มียาขาวนะครับ ยาแดงขาว แล้วก็มีสีเขียวบริเวณตรงกระหนกตรงนี้นะครับ สวยมากครับ จมูกนี่สุดบล็อกเลยนะครับ ด้านหลังก็จะปรากฏว่าจุฬามณีนะครับ ก็คือชื่อรุ่นรวยล้านล้านนะครับ ตอกหมายเลข สิบห้า นะครับ กำกับตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอกโค้ดตัวนะเป็นดาวกระจายกำกับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะตอกโค้ด เอ็ม ซี นะครับ น่าจะย่อมาจากแมนชัยก็คือชื่อผู้สร้างนะครับ แล้วก็ตอกโค้ด จี จี ตรงนี้สอง สองตำแหน่งนะครับ นี่ครับ สวยงดงามมากๆครับ เป็นปะฉลุนะครับ ก็คือ สามชิ้นประกบนะครับ เป็นเนื้อทองคำฝังเพชรแท้ จัดสร้างเพียง สามสิบสอง องค์ บนโลกใบนี้เท่านั้นนะครับ องค์นี้สภาพสวยคม จมูกโด่ง ผิวเดิมๆ ไม่ผ่านการใช้การบูชา เลี่ยมตลับนาโน ฝังเพชรซีแซดกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยนะครับ องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาองค์ละ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ สนใจก็ทักสอบถามมาได้นะครับ